อ่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุก <coughs> เดี๋ยว สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่เกม Minecraft part ที่ 16 แล้วนะครับ ก็ part นี้ ผมไม่ได้ใช้ไมค์ ไม่ได้ตั้งค่าไมค์อันเดิมนะ เพราะว่าไมค์อันเดิมผมว่ามันแบบ มันเสียงมันแบบมันเอ็กโคหน่อยอ่ะ ก็เลยขอเป็นไมค์ธรรมดาอย่างนี้ดีกว่านะครับ แล้วก็ ถ้ามีเสียงช็อตอ่ะผมไม่รู้มันแก้ยังไง มันแก้ไม่หายจริงๆ ถ้ามีเสียงช็อตก็ต้องขอโทษด้วยนะจ๊ะ ใครมีวิธีรู้ก็เอ้ยไม่ใช่ดิ ใครมีวิธี ใครมีวิธีแก้ก็บอกกันหน่อยนะครับ บอกกันได้ไม่ว่ากัน <laughs> บอกกันได้ไม่ว่ากันนะครับ ก็โอเค ตามนั้น โอเค มาเข้าเรื่องเราดีกว่า มา มึงนะมึง ไม่ถ้าเราผมตั้งเป็นไมค์แบบเนี้ย มันก็จะช็อตเว้ย แต่พอผมตั้งไมค์แบบให้มันไม่ช็อตอ่ะ มันก็จะเอ็กโคเหมือนเอ็กโคเอ็กโคอ่ะ แต่มันไม่ได้เอ็กโคนะ แต่มันเหมือนเสียงกูเป็นแบบเอเลี่ยนอ่ะ แบบ <laughs> อะไรสักอย่าง โอเค ให้หนูกินก่อน เดี๋ยวหนูตาย เดี๋ยวหนูตายไม่เหมือนตัวนั้น โอเค ฆ่ามัน แกะมันขึ้นมาไงวะ ลงไป ลงไป หนังสัตว์นี่จะได้หนังสือหนึ่งเล่มใช่ไหม หนังสัตว์จะได้หนังสือหนึ่งเล่ม งั้นเราก็ต้องฆ่าสัตว์เยอะๆเดี๋ยว ฆ่ามัน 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 โอเค ไป เรากลับบ้านดีกว่า โอ้ โอ้ เดี๋ยว มันทำอะไรอยู่ตรงนั้น โอเค part นี้เราก็จะไป ขุดเอา obsidian กันนะครับ ก็ที่บอกไว้ เย้ได้ไดโนเสาร์มาแล้ว ได้เป็นน่าจะเป็น T-Rex ป่ะ T-Rex T-Rex มันมีคอกสำหรับมันไหม น่าจะว่างอยู่คอกหนึ่งตรงนี้ มันว่างอยู่ครับ คอกนี้ โอเค เดี๋ยวเราต้องลงไปเอา obsidian 4ก้อน obsidian ทั้งหมด 4 ก้อนนะฮะ โอเค ถ้าเสียงไมค์มันช็อตก็ขอโทษด้วยนะ ผมไม่รู้ว่ามันอยู่ดีๆมันก็ช็อตขึ้นมาเองอ่ะ แล้วมันก็หายเองอ่ะ แล้วแต่อารมณ์มันอ่ะ มันจะช็อตตอนไหนมันก็ช็อตอ่ะ ผมก็ไม่เข้าใจ <laughs> ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน มันเป็นเพราะไมค์ผมหรือว่ามันเป็นเพราะที่ เซตตั้งค่า อะไรต่างๆ เพราะว่าเวลาผมเซตตั้งค่าเนี่ย ผมก็เซตตามไปดูในYouTube ก็ไปเซตตามเขาแล้วนะ ผมเซตตามเขาทุกอย่างนะ พอเซตเสร็จมันก็ไม่มีเสียงช็อต แต่ว่าเสียงไมค์มันเป็นเหมือนเอ็กโคอ่ะ ผมว่ามันกลัวเป็นไมค์กลัวเป็นเพราะไมค์ผม เพราะว่าผมใช้ไมค์หูฟัง นะฮะ แล้วก็ผมจะเสียบแค่รูไมค์เท่านั้น แต่รูไอหูฟังผมไม่เสียบ ก็ตามนั้นเลยนะจ๊ะ โอเค เทตรงนี้ได้ปะได้ โอ้โห มืด มืดเลยมึงมืดเลยเดี๋ยวไปเทที่อื่นก็ได้วะ มืดเลยมึงเอาทอสตรงนี้มาไม่ต้องไปเทที่อื่น ตรงนี้แหละ โอ้โหผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันอ่ะก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวพูดกันมานะว่าจะเอาเสียง <laughs> X ถ้ามีวิธีแก้ก็บอกหน่อยนะหรือว่าผมต้องเปลี่ยนไมค์วะ ต้องซื้อไมค์แยกกับหูฟังเลยไหมหรืออะไรยังไงจะได้ซื้อมานะครับลองเงินเดือนออกจะได้ซื้อมา น่าจะต้องซื้อแยกอะไม่งั้นผมจะซื้อแบบ ไอ้พวกหูฟังแบบดีๆอะแล้วมันมีไมค์ติดมาด้วยอะไรประมาณเนี้ยนะครับเพราะว่า ผมไม่ชอบไมค์ตั้งโต๊ะเพราะว่ามันจะ ผมกลัวเสียงรบกวนอันอื่นมันเข้าอะนะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้อยู่บ้านคนเดียวนะครับโอเคมากูเข้าเรื่องกูต่อแล้ว <laughs> กูเข้าเรื่องกูต่อแล้วก็ตอนนี้เราต้องขุดเอาออกซิเจนโอเคกูได้แล้วรีบกลับบ้านเลยครับ กูรีบกลับบ้านเลย ขอให้ไอตัวนั้นมันเป็น T-Rex ด้วยเหอะผมอยากขี่ T-Rex มานานละเพราะว่า T-Rex นี่มันน่าจะเก่งอ่ะมันเท่ด้วยไงมันตัวใหญ่ มันน่าจะเท่กว่าบ้านกว่าเมืองเขา มันใหญ่ทั้งใหญ่ทั้งเท่นะครับ โอเคแล้วเขาบอกพี่ทำที่อยู่ให้ไดโนเสาร์เด้ได้เดี๋ยวพี่จัดให้น้อง ไม่ต้องห่วงไดโนเสาร์พี่มันต้องอยู่แบบ VP อยู่แล้ว มันไม่อยู่แบบโอ้โหสะทุนผ่อย <laughs> โอเคไป มา อันนี้มันต้องใช้หนังสัตว์9อันได้3บล็อกเหรอ1 2 3โอเคน่าจะได้อยู่นะ น่าจะได้อยู่น่าจะได้อยู่ ก็เดี๋ยวเราทำ สมุดเพิ่ม แล้วกัน ได้มา9สมุดปะ9สมุดนี่ก็จะได้ประมาณอันนี้อย่างละ3เลย ก็อันนี้ก็มาแยก จะได้มาเป็นประมาณ3บล็อก แล้วเราก็จะมาคราฟไอ้นี่เลยนะครับ เพชรนี่ เหลือไปเม็ดหนึ่ง โอ้โน อ้าว เดี๋ยว <laughs> มันต้องใช้สมุดอ่ะมันต้องใช้สมุดเล่มนึงอ่ะ โอ้โหเราจะฆ่าวัวเราจริงเหรอ ฆ่าจริงดิฆ่าจริง โอ้ไม่มีรีรอ <laughs> ผมนี่ไม่มีรีรออะฆ่าได้ฆ่าเลยเฮ้ยเกิดแล้ว ตัวอะไร เย็ดเค T-Rex จริงด้วย เย็ดเค ตัวนี้ถ้าตัวเต็มที่แล้วตัวใหญ่มากๆนะฮะน่าจะเป็นตัวที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะ โอ้โหโอ้โหกูมี T-Rex แล้ว เย็ดเค โอ้โหได้ T-Rex มาสักที โอ้โหดีใจ <laughs> ดีใจตั้งแต่ภาคแรกแล้วที่ผมเล่นอันนี้ภาคแรกแล้วผมจะได้ T-Rex มาตั้งแต่ตรงนั้นละ โอ้โหเพิ่งมาได้ เราต้องไป craft สมุดเนี่ยอีกเล่มหนึ่ง craft สมุดอีกเล่มหนึ่งแล้วเราก็จะสามารถ craft ไอ้นี่ได้ อะไรนะ ไอ้ที่บวกของนะฮะ ปึ๊บเลเวล30โอเคเหลือเวลแล้วที <laughs> เหลือเวลแล้วมึงทีนี้ เหลือเวลแล้วมึงเหลือเวลแล้ว แล้วก็มาเวลที่นี่แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวก็ได้เวลแล้วจ้ะเดี๋ยวก็ได้เวลแล้วนะฮะเราไม่ต้องมายุ่งยากแล้วผมจะไปเอาไอ้นั่นมา enchant ก่อนก็คือ ไอ้ที่ขุดดินนะครับน่าจะทำที่ขุดดินเพชรขึ้นมาแล้วก็ enchant ก่อนนะครับเพราะว่าเราจะได้แบบขุดดินเร็วๆอ่ะแบบขุดปุ๊บปุ๊บปุ๊บทีเดียวทำพื้นที่ให้มันขยายพื้นที่ได้ใหญ่เร็วแล้วก็เร็วขึ้น โอเค นี่ก็นั่งฟาร์มลูกธนูไปด้วย <laughs> นั่งฟาร์มลูกธนูไปด้วย โอ้ตายยากตายยาก โอเค ลูกธนูได้มาไม่กี่อันเอง โอเคไหลหลั่งไหลไปหลั่งไหลไป ไหลมาเทมาไหลมาเทมา <laughs> มันติดหัวมันติดตรงนั้นปะผมต้องไม่ขยายช่องให้มันไหมเนี่ย ไม่ต้องหรอกมั้ง แต่อยากขยายช่องให้มันอะ เหมือนมันไหลมาช้า ไม่เกี่ยวหรอกมั้งเนาะ <laughs> น่าจะไม่เกี่ยวหรอกมั้ง โอเค เราก็จะได้ กระดูกมา โอเคไหลไปไหลไป ขุดตรงนี้นะฮะเราขุดตรงนี้ปุ๊บแล้วเราก็เข้าไปขุดให้มันนิดนึง ขุดแม่ง <laughs> ขุดแม่ง เดี๋ยวมันเกิดมาแล้ว ปิด <laughs> โอ้ย โอเคเนี่ยมันก็จะไหลไป สะดวกสบายยิ่งขึ้นเนี่ยเราต้องการ ความสะดวกสบายของ skeleton เดี๋ยว skeleton มันอยู่ไม่สบาย โอเคเวล25ละ ได้ธนูมาส่วนหนึ่งเดี๋ยวผมไปเอาไป craft ไอ้นั่นมาก่อน ที่ขุดดินนะฮะเราก็จะได้ ทำสิ่งที่เราต้องการมานานแล้วผมจะทำเป็นคอกสัตว์กินพืชใหญ่ๆไอ้คอกสัตว์สองขาใหญ่ๆแล้วก็ชีเร็กนี่น่าจะเป็นคอกเดียว นะฮะ โอ้โห แล้วก็ใครที่รู้นะครับก็ช่วยบอกหน่อยแล้วกันว่า ไดโนเสาร์ให้อาหารครั้งเดียวหรือเปล่าผมไม่รู้นะ ว่าเราต้องให้ตลอดหรือว่าให้ครั้งเดียวก็แนะนำหน่อยแล้วกันนะครับว่า ไดโนเสาร์เนี่ยจะให้ครั้งเดียวตอนที่มันคลอดลูกออกมามันออกมาจากไข่ เลยหรือว่าเราต้องให้มันตลอดตลอดฮะผมก็ไม่รู้จักเหมือนกัน ก็เลยต้องมาถามนี่แหละ โอเคเรานั่งเวลไปก่อนครับ โอเค ก็จะได้เวลมาปุ๊บได้ทีละนิดทีละหน่อยก็ยังดีวะ นั่งรอแม่ง <laughs> วันนี้จะเอาจนได้แล้ววันนี้ฮะ ไหลมาไหลมา อย่าไปไกลน้องไหลมาไอ้น้องไหลมา เราต้องทำที่ล่อมันไหม ทำที่ขึ้นเป็นล่อมันอะเอาปะ ให้ล่อให้มันให้แบบมันเห็นเรามันก็จะเดินมา แล้วก็จะไหลมาเร็วกว่าเดิม ตรงนี้ปะ ทำที่รอดตรงนี้ไม่ได้ไม่ได้ โอเคตรงนี้เป็นประตู ที่สามารถโอ้เดี๋ยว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 ขึ้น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 ดิขึ้นดิเยัดเข้ โอ้ นึกว่าจะไม่ขึ้นไปแล้ว โอเคเราตบไปก่อนเลยครับ ฟาร์มยาวๆฟาร์มยาวๆเลเวลโอเค26ละ อีก4เวลเว้ย สู้ตาย เราน่าจะทำประตูอีกอันหนึ่งนะ ก็น่าจะมาทำไอ้ตรงนี้ นี่น่าจะทำตรงนี้ขึ้นมา โอ้โหผมมีเพชรใช้กับชาวบ้านเขาแล้ว ผมนี่มีเพชรใช้กับชาวบ้านโอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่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 เราต้องปิดประตูไว้อย่างงี้แล้วเราก็เปิดล่อมัน เปิดล่อมันไว้ มันก็จะยิงกันเองด้วย แต่เราไม่ต้องให้มันยิงกันเองเราต้องฆ่ามัน เวล27แล้วอีก3เวลแล้วนั้น ความฝันเราก็จะเป็นจริงแล้ว สิ่งที่กูรอคอยมานาน โอเคเราก็เปิดล่อมันไว้ครับ นี่เปิดล่อมันไว้ มาสิจ๊ะ skeleton จ๋า มาสิจ๊ะไปไหนเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูออกไงเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวรีบขุดออกกันเร็ว ใส่ตรงไหนตรงนี้เอ้าเหี้ยผิด ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ เหี้ยล่วงเมื่อกี้ล่วง เมื่อกี้ล่วง โอ เค skeleton ก็ มาเรื่อยๆฮะรอบนี้ เวลโอ้โหขึ้นยากมาก นับถือเลยกูนี่นับถือเลย ขึ้นไปด้านบนรอไหม ถ้าเราขึ้นไปด้านบนมันก็จะไม่ มันจะไม่เกิดนะครับไม่ต้องรอ เรามายืนตรงนี้ก็ได้มันจะได้เกิดเร็วๆ เกิดมาเร็วๆหลายตัว เฮ้ยท็อตเราอยู่ไหนอะเราปักท็อตอยู่ตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ตรงนี้ ตบทิ้งได้ไหมเนี่ย มันสว่างไปป่ะ ประมาณนี้ก็ได้ครับตบตรงนี้ทิ้ง ก็ตรงนี้โอเคแล้วก็ตรงนี้อีกเหรอ ตรงนี้อีกโอเค แล้วก็ด้านด้านในมีเหรอ ไม่ท็อตมันมาแต่ไหนอีกอะ ข้างล่าง นี่น่าจะเป็น ข้างล่างนี่น่าจะเป็น ลาวานะครับ โอเคเราจะอยู่แบบมืดๆอย่างนี้ก็ได้ไม่อยู่อย่างนี้ โอ้โหโอเคให้ห้องนี้มันแบบมืดๆนิดนึง เดี๋ยวเขาไม่เกิด เขานี่หมายถึง skeleton เนี่ย โอเคปักไว้งั้นก็ได้ โอ้28แล้ว28แล้วมึง29 30แป๊บเดียว ไม่นานเกินรอ แป๊บเดียว โอ้เสียงเฮ้ยเสียงช้าง <laughs> เสียงช้างเสียงช้าง ผมรีบขึ้นไปนอนก่อนดีกว่าครับมันมืดละ เดี๋ยวขอขึ้นไปนอนก่อนละกันนะครับก็ตอนนี้เป็นเวลา1 ทุ่มนะฮะผมเป็นคนที่รู้เวลาใน Minecraft ดีมากๆนะครับเป็นคนที่เก่งเรื่อง <laughs> กูก็โม้ไปนะฮะก็ไม่ได้รู้อะไรหรอกครับในแมปแม่งมันมีเวลาบอก ใน mod map นะ <laughs> มีโอ้โหช้างแม่งเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าทืบกู โอ้โหมันอ้อนวอนเราครับโอ้ยพ่อจ๋าอยากกินข้าวไม่ได้หรอกน้อง ไม่ได้หรอกลูกเดี๋ยวพ่อก็ต้องกินเหมือนกัน พ่อก็สถานะเดียวกับลูกนั่นแหละ ไม่มีอะไรจะแดก <laughs> ไม่มีอะไรจะแดกเหมือนกันนั่นแหละ ไปลงข้างล่าง แวบ มาเนี่ย มาเนี่ยได้ข่าวว่าเยอะเหรอได้ข่าวว่าหลายตัวเหรอข่าวว่าเยอะเหรอน้องข่าวว่าเยอะเหรอพี่ได้ข่าวว่าเยอะ นี่อีกตัวนึง เอาแล้วโอ้โหโอ้โหอีกรอบหนึ่งฮะอีกรอบหนึ่งอีกรอบเดียว รอบเดียวแล้วฮะรอบสุดท้ายเราจะออกให้มันออกมาเยอะๆเลย มาดิเราฟันไหม ฟันไหมเอาเดี๋ยวมันยิงกันเองมั้ยเนี่ย ไม่น่าจะยิงกันเองครับ โอเค ไม่ต้องมามองหน้า <laughs> ไม่ต้องมามองหน้าลงมาซะดีๆไม่ต้องมามองหน้า รอเร็ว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  คนเขารออยู่เร็ว เอาไอ้ห่านั่นมึงก็กระโดดที่นั่นมึงกระโดดทำไมเพื่อนเขาจะลงมามึงให้เพื่อนเขาลงมาเซ ลงไปเร็ว ลงมา <laughs> รีบๆเขาโอเคเวล30แล้วฮะโอเคโอเค เอาธนูมาลูกธนู เย้เลเวล30แล้วฮะแล้วก็จะ ไปบวก พลั่วเหล็กหวังว่าจะได้ประสิทธิภาพ หวังว่าจะได้ประสิทธิภาพ4นะครับไม่เอาคงทน4คงทน3ไม่เอานะฮะ ปึ๊บ เชน พ่อมตาย <laughs> เดี๋ยว โอเค ก็เสียใจอ่ะ โอ้ย อะไรวะเนี่ย อ่ะโอเคเดี๋ยว part นี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าวันนี้ต้องออกไปด้านนอกนะครับโอเคถ้าคลิปช้าก็ถ้าคลิปสั้นก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับโอเคแล้วเจอกันครับผม โอ้ยเหนื่อย